สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องดามาตามน้องณดาโค้งสุดท้ายน้องณดาบอกเลขโดยที่บ่ต้องถามพี่น้อง เน้นล่างอีกพี่น้องเลขสองตัวหางเดียวเน้นล่างพี่น้องเพิ่นถ้าเพิ่นบอกนี่เพิ่นมักสิแม่นพี่น้องเอาเฮากับรับส้มรับฟังเลยค่ะว่าน้องณดาโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายเพิ่นให้หยังพี่น้องไปเลยค่ะ วันนี้มาตามน้องณดาโค้งสุดท้ายพี่น้องน้องดากะกำลังเตรียมตัวจะกินข้าวไปโรงเรียนค่ะ วันนี้วันที่สิบหกกันยายนหกแปดตามโค้งสุดท้ายของน้องณดา น้องณดาพี่น้องเพิ่นตื่นนอนมาพี่น้อง เพิ่นบอกเลขแม่น้องณดาสองตัวหางเดียวพี่น้องแมงดาก็โอ๊ตบ่ได้ที่จะอัดคลิปพี่น้อง เพิ่นแบบอยู่ๆพี่น้องเพิ่นตื่นเนาะเพิ่นตื่นนอนขึ้นมาพี่น้อง เพิ่นบ่ได้บอกหยังมีแต่ว่าแม่ ซื้อเลขให้หน่อย ซื้อเลขให้หน่อยพี่น้อง เพิ่นค่ะเพิ่นบอกแบบนี้พี่น้องเพิ่นมักจะแม่นนะพี่น้องเดี๋ยวแมงดาเขาก็ มาถามเพิ่นว่าเพิ่นบอกเลขตัวใดพี่น้อง น้องดาจะไปโรงเรียนเหรอคะอืมให้แม่ไปส่งหรือเดินไปเองคะ
ให้แม่มาส่ง
มาหาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกินข้าวก่อนเข้าไปโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวแม่ไปส่งโอเคไหมคะ สนุกไหมคะไปโรงเรียน เพื่อนเยอะไหมคะ อืมคุณครูน่ารักไหม คุณครูก็น่ารัก แต่อยู่อยู่ พี่น้อง <coughs> เพิ่นตื่นนอนนะพี่น้องตื่นนอนเพิ่นก็มาบอกแม่แม่ หนูมีเลขหนูมีเลขพี่น้องแล้วเพิ่นก็ บอกแม่น้องดาพี่น้อง บอกโดยที่บ่ต้องถามนะพี่น้องแม่น้องดาก็เลยเลขบ่หลายหางพี่น้องสำหรับคนทุนน้อยพี่น้อง เลขนี่ น้องดา น้องดาขา หนูฝันแล้วลูกหรือยังไง
ชอบมากเลยหนูชอบตอนนี้
อืมหนูชอบ เลขตัวนี้เหรอลูก อืมแม่คิดว่าหนูฝันนึกว่าหนูฝันแล้วหนูตื่นมาหนูบอกแม่ไงอ๋อหนูไม่ได้ฝันหนูแค่ว่าหนูชอบเลขตัวนี้เหรอลูกอืมไหนตัวไหนบอก เอฟ ซี หน่อยนี่ลูก
ห้าเก้า
พูดดังๆสิลูก เอฟ ซี ก็ไม่ได้ยินสิคะ
ห้าเก้า
อืมห้าเก้าเนี่ย ห้าเก้านี่จะมาบนมาล่างคะ
มา ล่าง
มาล่างใช่ไหมคะเน้นล่างเนาะ อืม เน้นล่างหมดนะพี่น้องเอา แต่แม่ของดาว่าห้าเก้า แม่ของดาจะกัดในเด้อ เอฟ ซี เด้อพี่น้องห้าหกเพราะว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันแม่ของดากสิกันให้พี่น้อง เผื่อมีคนมาคนเนาะพี่น้องเนาะ น้องดาบอกเน้นล่างพี่น้องเอา สรุปแล้ว ตามโค้งสุดท้ายของน้องณดาพี่น้องน้องณดาโค้งสุดท้าย น้องณดาให้มาแล้วพี่น้องบอกเลขโดยที่บ่ต้องถามพี่น้องน้องอันดาน้องณดาให้หาเก้าพี่น้องเน้นล่างแมงดาก็เลยกลับให้พร้อมหาหกพี่น้องเพราะว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกันพี่น้องอ่ะก็ขอบคุณน้องณดาหลายๆที่ให้แนวทางขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้องณดานะคะน้องดาก็เป็นเด็กน้อยที่ เป็นคนเป็นคนแบบแบบนี้พี่น้องเป็นคนแบบเบิ่งยังไงคือคนสองบุคลิกอยากเว้าก็เว้าพี่น้องบ่อยากเว้าแล้วก็นั่ง แบบไผมาสิมาบ้านมาหยังก็สร้างพี่น้องเพิ่นบ่สนใจ แต่ถ้าเพิ่นอยากเล่นอย่างหยังเพิ่นก็ไปไปเล่นของเพิ่นเลยนะพี่น้องแม่น้องดาก็เลยคิดว่าเพิ่นเป็นคนสองบุคลิกแม่พี่น้อง บางทีเพิ่นก็บ่อยากวุ่นวายนำไผก็อยู่คนเดียวแบบนี้พี่น้อง คือเลขนี่เพิ่นอยากบอกก็คือบอกพี่น้องบางทีเฮาถามเพิ่นบ่บอก เฮาถามสิบรอบเพิ่นก็บ่บอกพี่น้อง ถ้าเพิ่นมีเลขหรือเพิ่นอยากบอกเพิ่นย่างก็บอกเลยพี่น้อง บอกคือมื้อเช้านี่พี่น้องตื่นมาแม่แม่ หนูชอบเลขห้าเก้าพี่น้องนะเอาแม่งดาก็เลยอ่ะขออนุญาต ตั้งกล้องพี่น้อง แล้วเสร็จธุรกิจยังได้เอาแม่เสร็จ อันนี้แม่ดาก็จะได้ส่งมันไปโรงเรียนพี่น้อง เอาขอ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้อง อาดานะคะโอ้โหดูดูคนนี้พี่น้องเล่นยังเนี่ยคนนี้ดูเลยคนนี้เล่นอะไรเนี่ย ฮะคนนี้เล่นอะไรคะ
ให้ขายของ
เล่นขายของโอ้โหทำไมเล่นขายของเลยอย่างนี้คะ โอ้โหขายอะไรบ้างคะ
ขาย หนูหนูได้ขายหนึ่งกับนี้กับนี้กับนี้
อืมขายผลไม้เหรอคะ โอ้โหพี่น้องขายผลไม้ไปนำวาดนี่ไปนำพี่น้องนี่ ระบายนี่ไปนำพี่น้องเอ้ยน้องอันดาตื่นเช้ามาพี่น้องมากมาขายของคัก ถ้าน้องอันดาจะไม่ค่อยเล่นเล่นแบบนี้พี่น้องเพิ่นนี่โว้บ่ได้พี่น้องเล่นพี่น้องเล่นขายของนั่น อืม อืม เล่นขายของยิ้มหวาน เอฟ ซี หน่อย ขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับหนูนะคะขอให้เฮงๆปังๆเอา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 ทำอะไรอ่ะ อันนี้ก็หนึ่งเข่าพี่น้องเมื่อนี้พักกันตื่นสายพี่น้อง จนหกโมงแล้วจะได้ลุกหนึ่งเข่าพี่น้อง เลยยังบ่ทันได้เตรียมของอย่างพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อ อันนี้นะพี่น้อง วันนี้วันที่สิบหกพี่น้องนะแมงนาก็หนึ่งเข่าแบบนี้พี่น้อง
แม่จ๋า
จ้า แม่ลงหนึ่งเข่าแบบนี้พี่น้อง เข่าเป่าไฟพี่น้อง ตามวิถีบ้านๆพี่น้อง ลุกนึ่งข้าวเป่าไฟ สรุปเลขของน้องณดานะคะน้องณดาตามโค้งสุดท้าย น้องณดาให้มาแล้วพี่น้อง บอกเลขโดยที่บ่ต้องถามพี่น้องเพิ่นบอกหาเก้าตัวเดียวห้างเดียวพี่น้องเน้นล่างพร้อมเลยพี่น้องเด้อเพิ่นบอก หาหกแม่น้องดากันให้ซื่อๆพี่น้องเผื่อ เอฟ ซี แบบว่า แม่น้องดาคิดว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันนะพี่น้อง พอหกมันมันมักกลับหัว พี่น้องหกเก้าสินะพี่น้องเก้ากับหกตัวเดียวกันนะพี่น้องเนาะเอา วันนี้วันที่สิบหกกันยายนหกแปดขอให้มีโชคมีลาภขอให้สามตัว ขอให้ เอฟ ซี ถูกสามตัวตรงๆถูกสองตัวตรงๆพี่น้อง บ้านพี่น้องบ้านแม่น้องดาฝนตกพี่น้องน้ำขึ้นพี่น้องชาวบ้านหนองลำจันเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต บ้านของบ้านเกิดของแม่น้องดาเพิ่นก็พากันไปตึกสะดุ้งพี่น้องพุ่นนะ เต็มเลยพุ่นนะ ฝนตกแล้วก็เพิ่นก็มีอาชีพเสริมพี่น้อง พากันแล้วไห้แล้วหน้าก็พากันตึกสะดุ้งพี่น้องแล้วพุ่นนะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะ พี่น้อง ก็ได้แหน่บ่ได้แหน่ดอกพี่น้องปลาก็ได้ แต่เพิ่นก็มักพี่น้อง ให้แม่งได้สิซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นนะน้ำมันขึ้นพี่น้องพุ่นนะ เออแบบมันขึ้นมันขึ้นเป็นบาทบาทเนาะแม่เนาะ โอ้ทางนะพากันห่อข้าวห่อน้ำมาอยู่บ่ <laughs> เออ โอ้ส่วนอยู่เจบ่ก็มีนะ
ค่ะ
อีหยังป้าน่ะน่ะ ทางไหนพากันกินข้าวพี่น้อง
บาเลนีนา บาเลนีนา บาเลแม่พอแล้วนะ